สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะ มาเจอกันสำหรับกับวันสิ้นเดือนพอดี 31 นะคะ มาดูว่าวันนี้วันสิ้นเดือนเกมจะแตกหรือเปล่านะคะ มาเล่นเกมไออย่างก้อนเนี้ยมังกรกิเลนคู่หรือไออย่างสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ แต่ว่าเคยเล่นแล้วนะคะ หลายรอบมาก มาซื้อ free spin ดีกว่าเนาะ โอกาสลุ้น 5 ตัว มีมา โอ้โห ถ้าขนาดนี้ 5 ตัวมาได้แน่นอน นั่นละว่าละ เพื่อจะให้ลุ้นเพื่ออย่างไม่เข้าใจ 4 ตัว เดี๋ยวมาดูตัวคูณกราฟหมุนนะคะ ว่ามันจะได้ตะไดโอ้ my god ไปได้ตัวคูณเลยอะได้แต่หมุน อย่างนี้ ไป พอสีท่าแล้ว <laughs> บัลลอดเห็นมาเก้าเนี้ย ช่วงนี้เป็นอย่างโมโหเล่นแล้วก็บอกค่อยแตกเลยอะดวงถ้าจะบดีเนาะ ถ้าวันนี้ดวงบดีแหมกะถ้าจะได้ย้องไปแหมหลายวันเลยนะ ลุ้น ขอต่อชีวิตสักวันหนึ่งเด้อ โอ้ my god คูณ4มาแล้ว โอ้โห คูณ5ก็มาค่ะ ยังน้อยอยู่เงินรางวัล เหลือเห็น5รอบบ่เป็นอย่าง เหลือเห็น3รอบสุดท้าย อ้าย โอ้ย เหลือเห็น2รอบ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย รอบนี้อาจจะต่อเนื่องก็ได้นะคะ เคมา โอ้โห จะบอกว่าเงินรางวัลแต่ละรอบที่ได้เนี่ยคือบ่เคยเกิน500เลยอะ รอบสุดท้าย ได้อยู่ มีสิทธิ์ลุ้น640 รอบนี้ได้เห็น เพราะว่าวายลง 600 ได้อยู่ ได้เห็นก่อ จะต่อเนื่องว่าล่ะ เห็นสักรอบหนึ่งปิดท้าย โอ้โห เสียดายอะ ก็ได้ 1,430 โอ้โห ขาดทุนไป 1,200 ขาดทุนเก่งเก่ง วางเนี้ย เอาเห็นสักรอบเหรอ ต้องแตกนะ จะได้กับ4ตัวอยู่แล้วจะให้ลุ้นเพื่อ เริ่มหงุดหงิดแล้ว ได้ตัวคูณเพิ่ม1นะคะ เป็น2โอเคไป หมุน10รอบได้อยู่ รอบแรกเปิดได้สวยแต่ว่าบ่ต่อเนื่อง J ไอ้ยังล่ะ แฮะ13 บาท ได้หมดฟรีเพิ่มถึงรอบหนึ่งได้อยู่ เหลือหมุนแถม6รอบหมุนฟรีมาแหม พอได้อยู่112 บาท หมุนแหม7รอบโอ้โหเสียดายรอบนี้เนาะ ถ้าได้นี่เนี่ยโอ้โห หมุนเพิ่มนี่ดีแต่วันนี้ได้ดีแต่ได้3รอบละ แต่บัตแตก งงมาก เกิดอะไรอย่างขึ้น เลิกบดีเลยอะวันนี้ มาว้าวเลย มอนเทมแล้ว กู้เอกราชหรือเปล่าล่ะรอบนี้ มาแน่นะคะ มันอาจจะกู้เอกราชก็ได้โอ้โห รอบสุดท้าย เฮ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรอย่างวะ ไม่เหมือนเคยได้เลยอ่ะ กินหัว เบ็ด10 บาทรอบสุดท้ายนะคะ หมดกะ โบกมือบายบายลากันปุนะสิ้นเดือนหน้าปุน่าจะมา โอ้โห เจมาได้อยู่ ตัววายลงเห็นแล้ว วายลงกับมีสิทธิ์ชนะนะ แล้วก็ได้วายเหมชนะ ถึงจะได้น้อยกะบ่เป็นอย่างนะ ตัวคูณเขาก็นักอยู่513 บาทได้อยู่ ที่หาซื้อน้อยเดียวนี่แตกดีงง โอ้โหหมุนฟรีเพิ่ม2รอบ คิดว่าคิวต้องมาแน่นอน แต่ถ้ามึงหมุนขนาดนี้อาจจะบ่มาก็ได้ กูว่าละ แลกกับหมุนฟรีเพิ่ม2รอบโอเคก็ได้อยู่ จ้อๆกันไปโอ้โห มันมีค่าอย่างไรหมุนฟรี2อันที่ได้มาเนี่ย 57มันรอดเห็นแล้วว่า หรือว่าคนเล่นเกมหน้าแก้บอกหูมันบอกค่อยแตกเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าเงี้ย หมดค่ะ ถอนหายใจแห้งๆ เหลือ600มาหมุนเพิ่มก็ได้เผื่อมันลงนะคะ จะได้ก็คือบ่มีกำลังใจเล่นแล้วอะ มันหมดไปแล้วเป็นเกิงอะปจะหมดเตอะมาจี้หมดแล้วเป็นเกิง อ้าย ฉันเศร้า อ่ะ เป็นได้เป็นกันปะเฮ้ย ยอม วายลง ได้อยู่เสียดายมั้ยเสียดายบะมีตัวคูณ เสียดายบะมีตัวคูณ scatter ลง ต้องลงต้องลง ลงที่ bet 20 บาทดีมันต้องซื้อ นึกว่าจะหมดละ ยังรอดอยู่วะเฮ้ย เก็บไป ตัวคูณก็คือบ่ได้เลยกูงงมากวันนี้ หมุนเพิ่มกลับมาดีแต่เงินก็บ่ได้เนี่ยจะได้ หัวจิตหัวใจห่อเหี่ยวไปหมดรอบเดียวเนี่ย10 รอบ10ผ่านไป2 รอบว่า3 รอบยังได้อยู่200 บาทกูงงมากเบส20 บาทมันเป็นไออย่างจะได้ สิ้นเดือนนี้แทบจะบอกมาเล่นละ อาจจะเป็นแบบเคล็ด อาจจะคืดอะไรอย่างก็ได้สักอย่างหนึ่ง โอ้อู้วายลง ตัดได้ล่ะ22 คูณ 4เอ๊ะตัวคูณน้อย140กูเอกราชเด้อ5 รอบสุดท้ายเนี่ย ขอละ ถ้าจะหมดสิทธิ์แล้วถ้าแบบเนี้ย โอ้ my god 48 คูณ 5ต่อชีวิตได้อยู่ ต่อได้เห็นล่ะ72 10แน่นอน เห็นไหมกูเอกราชได้หมุนเพิ่มมาเห็นอันหนึ่งอยู่วายลงเห็นอยู่ รอบสุดท้ายกู้ชีวิตเปิ้นบอก ฮันนะ <sighs> สบายใจละ เต้าตุน 1,872เก็บไปนะ ดีเนี่ยที่มันได้อะ เกือบบลอด ลองใจคนจะนักเลยค่ะ โอเค ได้ 2,258 บาท มาได้ซื้อสักบาท หมุนเข้า หูอี้เฮาบ่ซื้อตั้งแต่แรกเนาะ มา หมุนเพิ่มไปเห็นสักหน่อยหนึ่ง เฮาขาดทุนไปแล้ว600อ่ะ เราก็ต้องมาเอาคืนนะคะ มากลัวละ เฮามีทุนวัดกับมัน แต่ขอให้มันมาเถอะนะ จะซื้อ40ก็บ่มีตังค์เนาะ เอ็นดู 20 บาท 1,500 เออ ไป 4ตัวซื้อเป็น10รอบ มันก็ฮื้อก็4ตัว ตัวคุณตาดาย ตัวคุณเพิ่ม1 หมุนเพิ่ม5หรอ หมุนได้10นะคะ เออ รอบแรกจัดมา จัดว่าเด็ด เอาเหมือนรอบตะกี้นะ อยากให้ถอนละ เออ โอเค มันจะต่อเนื่องไหม ลุ้น มาได้เรื่องเลย อ่ะ ไว้ลง ได้อยู่ 10 อะไรอีก ถ้ามาไหลจ้าขนาดนี้นี่ก็แทบจะมาได้ละ ขี้โกงกูบ่ เอ เสียดาย เอ เนาะ เอ สีม่วง หัวใจรีบหลี ใจเต้นทีมากตอนนี้ เออ ได้อยู่ ตัวคูณ13 780ถือว่าดวงยังมีอยู่ แต่ต้องให้ได้มากกว่า 3,000 นะ โอ้โห เสียดายมาก บัตรแตกแฮมอยู่ ซื้อ 1,500 ขาดทุนไปพัน เอ้ย ขาดทุนไป300กว่าบาท หยังวะ ตายเหกะกู คิว เค ขอให้ลงหำรอบเด้อ ขอให้ลงหำรอบหนึ่งบ่ขออย่างมากละ ขอแค่นี้แหละ แต่บ่น่ารอดว่ะ ต้องซื้อแล้วมั้ง ต้องซื้อแล้วค่ะ หมุนนี่ มันมาแล้วอะ มันน่าจะบ่มาแล้ว ซื้อเลยดีกว่า เสียเวลาตัวนะคะ ปะ ดีเนาะ รอบนี้ได้ตัวคูณ3 รอบนี้อาจจะเป็นรอบกู้เอกราชก็ได้ กูกะใกล้กับแกนแล้วก็บ่ได้สักเตี่ยเนี่ย ได้หมุนเพิ่มมา1 เห็น7รอบ โอ้โห ทำร้ายจิตใจกูมาก จิตใจปนปี้ไปหมดแล้วตอนเนี้ย มันมีพื้นที่ให้เธอได้แบบย่ำยีแล้ว โอ้ my god กูจะเป็นลม ใครก็ได้เอายาดมมาดอ โอ้ เจือละ เจือละ ว่าวันนี้มันเป็นวันคืน วันอาถรรพ์ อ่ะ หมุนเพิ่มมาเห็นอยู่ 2รอบนี้อาจจะเป็น 2รอบ โอ้โห ต่อเนื่องวะล่ะ ถ้าได้แค่นี้นี่กูโคตรงอนน่ะ โอ้ my god 1,500 ได้48 บาท แหกขี้ตา โอ้โห ไปบ่เป็นเลย ไปบ่เป็นเลยแต๊ะๆค่ะ ถ้าจับปุ้นะบ่ได้มาเห็นเมินนะทุกคน มันบ่ได้อะวันเนี้ย คลิปหน้าก็มาเอาคืนเนาะ วันนี้บ่รอด บ่รอดแต๊ะๆวันอาถรรพ์ค่ะ อย่างที่บอกบ่น่ามาเล่นเลยเสียบัดดายบัดดาย 3,000 เสียดายตังค์ จ้างมัน รอบหน้าก้อยมาเอาคืนนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ตัวเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เศร้า